สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาไลฟ์ ผมมาอัดคลิปลงใน YouTube นะครับช่อง YouTube นะครับ วันนี้มาชม EP 2 นะครับสมเด็จวัดระฆังทรงเจดีย์นะครับผม สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับ ตรงนี้ EP 2 นะครับ โอ้โห นี่ถ่ายวิดีโอได้สวยมากนะครับ ถ่ายคลิปได้สวยครับตรงนี้ อันนี้คือทรงเจดีย์วัดระฆังนะครับพิมพ์ทรงเจดีย์วัดระฆังนะครับ ความปรารถนาของทุกคนที่เล่นพระนะครับต้องการได้สมเด็จสักองค์ไว้ในครอบครองนะครับเพราะราคานับวันก็ยิ่งแพงสวยๆก็ยิ่งแพงนะครับ ถ้าอยู่กับมือเซียนใหญ่ๆมันก็แพงนะมีการซื้อขายกันเนี่ยก็หลักหลายล้านขึ้นนะครับ ไม่หักไม่ซ่อมก็ต้องว่ากันสตาร์ทที่5 ล้านขึ้นนะครับ พระที่สวยๆนะครับ พระไม่สวยเนี่ยก็ล้าน2 ล้านพระหักนะครับพระหักเนี่ยก็ซ่อมหลักแสนขึ้นนะครับ หักแผลเดียวก็ยังเป็นล้านอยู่นะครับจะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับ โอ้โหวันนี้ถ่ายคลิปได้สวยจริงๆนะครับวันนี้ถ่ายได้สวยจริงๆนะครับ อันนี้เป็นทรงเจดีย์วัดระฆังนะครับบล็อกขยื่นหน่อยตรงแขนนะครับขยะตรงแขนขยื่นหน่อยนะครับผมจะไม่ได้ลงกล้องให้ชมนะครับเพราะว่า ลงกล้องมันจะสวยไหมนะนี่อันนี้ผมเปลี่ยนกล้องใช้นะครับ แต่แล้วผมจะลงกล้องให้ชมนะครับลงกล้องเลยต้องย่อภาพหน่อยนะครับ ตอนนี้กำลังหาแฟนคลับนะครับกล้อง YouTube เห็นไหมนี่คือทรงเจดีย์สวยมากๆนะครับ นี่วัดระฆังนะครับเป็นวัดอื่นไม่ได้นะครับต้องเป็นวัดระฆังอย่างเดียวนะครับ นี่แจ่มเลยนะครับนี่แจ่มมากๆครับ ดูฐานดิครับ ลงกล้องคลิปนี้สวยครับคลิปนี้สวยมากๆนะครับ องค์นี้ยังไม่ได้เปิดราคานะครับราคามัน พูดถึงราคามันไม่มีราคานะครับสำหรับผมนะผมว่าสมเด็จอยู่ที่เราชอบศรัทธาท่านมากกว่า ผมมีอยู่มีกินเพราะท่านนะครับ ซื้อ300ขาย2 ล้านมีนะครับซื้อ400ขาย ล้านหนึ่งมีนะครับ ผมว่าทุกคนเนี่ยเดินเข้าสนามเนี่ย ผมบอกเลยนะทุกสนามมีพระสมเด็จหลุดหมดชุดเบญจภาคีหลุดหมดแล้วแต่เราจะไปเจอไหมครับ ราคาหลักพันยันหมื่นนี่ถือว่าของหลุดนะครับพระสมเด็จนะครับมันอยู่ที่ความชอบของเรานะครับ อย่างถ้าผมชอบเนี่ยผมก็สู้ราคาที่เราซื้อได้นะครับซื้อได้แล้วก็ซื้อนะครับ ตรงนี้เป็นสมเด็จพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับ ฝากกดติดตามนะครับในช่องทาง YouTube นะครับผมก็จะลงทุกวันทุกวันนะครับวันละ1คลิป1คลิปหรือ2คลิปก็แล้วแต่นะครับ โอ้โหดูเม็ดสุกก่อนะครับ เห็นไหม เม็ดดินกำแพงนะครับผ้าเม็ดดินกำแพง นี่พระที่สวยงามนะครับมวลสารครบสูตรนะครับ ฝากติดตามช่องทาง YouTube ด้วยนะครับโอ้โหมาไลฟ์ที่สำนักงานเนี่ยชัดเจนนะครับผมว่านะครับโอ้โหผมชอบเลยอย่างนี้เมื่อกี้ผมอัดแล้วแต่ใช้ โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งมันขาวเกินไปนะครับ เครื่องนี้ถูกใจผมมากๆนะครับ อันนี้คือสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับ พระสวยงามนะครับสวยงามสมเด็จวัดระฆังเป็นพระที่สวยงามนะครับเป็นพระที่สวยงาม พระที่สวยงาม มูลค่าสวยๆในแพงครับ หลากหลายล้านนะครับ ใครดูเป็นนะครับใครดูเป็น นะครับติดต่อมาได้นะครับราคา ไม่เปิดแต่ขายนะครับไม่เปิดแต่ขายราคาถูกใจนะครับ ไม่เปิดแต่ขายนะครับ สำหรับที่ใครอยากดูสมเด็จอยากดูอยากชมองค์จริงมาได้นะครับมาได้นะครับสนามพระเครื่องวงเวียนเล็กพญาไม้นะครับ สนาม กำเนิดเซียนใหญ่ได้หลายคนนะครับ วัดศิลานะครับ ในพญาไม้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ พิมพ์ทรงเจดีย์ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับสวัสดีครับ